แล้วก็บอกว่าเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งไตวายเฉียบพลัน สักพักหนึ่งนอนคืนแรกก็หัวใจเต้นเร็วอีก ตรงนี้ก็แบบตึกตึกตึกหมอก็เอาเครื่องกันมูเยอะแยะ
<laughs> แล้วพอดื่มไปแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วไปตรวจอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ได้ได้สองเดือนพี่ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ใช่
แล้วคุณหมอก็แจ้งว่าเนื้อก้อน
เยอะ
เซลล์
เนื้อ
เยอะ
เซลล์มะเร็งมันยุบเขาบอกว่าตอนนี้มันเหลืออยู่ก้อนเดียว
จากหลายก้อนเหลือก้อนเดียว
ใช่
ว่าผมหายเพราะเอ่อจิงก้านี่แหละ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ผมเขามาเจอผมอะผมนอนซมแล้วอะผมก็บอก คือเพื่อนๆหรือใครใครเห็นก็มาเยี่ยมกันเรื่อยนะ ว่าผมป่วยซมพอพี่ติเอามาให้ผมกินได้เดือนสองเดือนมั้งเนาะผมไปที่ที่ร้านได้อะกระเป๋ามาไงบอกขับรถมาได้อุ้ยขับมาเองเลยเหรอ
พี่สุกัญญาเนี่ยเอ่อเป็นผู้ป่วยมะเร็ง ระยะที่สี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ระยะที่สี่นะครับ ระยะเวลาที่ดื่มเนี่ยตั้งแต่เจอจิงก้าจูสเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยพี่ดื่มมาประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณแปด
แปดเดือนดื่มมาตลอดเลย
ค่ะดื่มมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สดชื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงขึ้น
ครับ